คุณป้าเขาเดินเดินสามขาโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าคุณป้านะคุณป้าเขาบอกเขาเดินสามขาคือว่าจะเอาเงินไปผ่าหัวเข่า คุณป้าอยากได้เท่าไหร่ครับ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้ มาเช่าพระครับก็มานัดอยู่ตรงโลตัสบางแคนะฮะตอนที่ขับรถเข้ามาเห็นตรวจโควิดกันเต็มเลยนะผมเลยต้องปกป้องนะครับปิดหน้ากากไว้อย่างดีนะฮะก็คือแถวนี้อยู่ตรงบริเวณบางแคนะฮะ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมถึงแล้วเดี๋ยวผมโทรหาเจ้าของพระก่อน ครับคุณป้าครับ
ฮัลโหล ค่ะ
คุณป้าถึงแล้วครับ
แล้วอยู่ตรงไหนนะ
ผมอยู่ด้านข้างอะฮะข้างๆที่เขาตรวจโควิดกันอะ
เลยโควิดเข้ามาข้างในค่ะ
เลยเข้าไปข้างในคุณป้าขับรถสีอะไรฮะ
เข้ามารถกระบะสีดำค่ะ
กระบะสีดำนะคุณป้าอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปหานะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ตรงนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไป ใช่ที่เอาพระมาปล่อยป่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอเจ้าของพระแล้วนะฮะ
Okay.
เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ โอ้โหองค์นี้เป็นกระไหลทองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะคุณป้าขอไปดูตรงแดดหน่อย ก็เป็นพระบูชาองค์นี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมีคราบเทียนติดบ้างนะฮะ ก็มีผ่านการเก็บมาบ้างก็ถือว่าเป็นพระ เดิมนะพระเดิมโอเคเลยนะฮะ อาจจะมีคราบเทียนคราบอะไรบ้างนะฮะ อ่าอันนี้เป็นรอยจาน เขียนมาวัดประดู่ฉิมพีนะฮะตาท่านเนี่ยรู้สึกว่ามุกจะหายไปนะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะหรือคนไทยจะเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมนะฮะพระรุ่นนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะฮะสร้างที่วัดประดู่ฉิมพีนะฮะปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะนะฮะเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่มีจำนวนการสร้างน้อยและหายากนะฮะด้านข้างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะมีนาจาอยู่นะฮะองค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะกะไหล่ทองนะฮะสังเกตได้ง่ายนะครับกะไหล่จะเป็นสีทองนะฮะการเวลาที่ผ่านไปนะฮะจะทำให้สีกะไหล่เนี่ยเป็นเหมือนตามดนะฮะเนื่องจากออกไซด์นะฮะหรือการเปลี่ยนแปลงทางอากาศแบบนี้นะฮะเป็นพระเดิมๆนะฮะบางองค์ที่เก็บมาดีพร้อมครอบแก้วนะฮะสีกะไหล่ก็จะสวยงามนะฮะแต่บางองค์นะฮะเก็บมาไม่ดีนะฮะจะมีเป็นเหมือนตามดนะครับเป็นคราบเก่าเก็บนะฮะมีคราบเทียนนะครับมีขี้ธูปมาติดนะฮะเป็นธรรมชาตินะฮะในการนำขึ้นบูชาบนหิ้งนะฮะทางวัดนะครับจะสร้างตามจำนวนผู้ที่สั่งจองเท่านั้นนะฮะ
ตอนนี้คุณป้าคำนวณอยู่นะฮะบางทีเนี่ยเจ้าของพระเนี่ยบางท่านนะฮะอาจจะไม่สะดวกในการออกสื่อนะฮะซึ่งคุณป้าคนนี้บอกว่าขอไม่ออกสื่อก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะเซ็นเซอร์คุณป้านะฮะเดี๋ยวดูคุณป้าเขาคำนวณก่อนว่าจะปล่อยเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ผมหนักมากเลย คุณป้าคิดนานกว่านิดนึงนะผมกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย
มีของดีอีกนะ
มีของดีอีกนะ
นี่นะฮะคุณป้าเขาเดินเดินสามขาโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าคุณป้านะคุณป้าเขาบอกเขาเดินสามขาคือว่าจะเอาเงินไปผ่าหัวเข่าใจผมก็อยากช่วยคุณป้าเอาอย่างนี้คุณป้าค่าผ่าตัดเท่าไหร่ครับ
แสนสอง
ค่าผ่าตัดแสนสองนะฮะ คุณป้าเอาเงินไปผ่าตัดขานะฮะผมซื้อคุณป้าแล้วกันผมซื้อคุณป้าแล้วกันขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไว้ไหนผม
ถือไปเลย
เดี๋ยวผมโอนเงินให้คุณป้านะ
ขอเงินสด
เอาเงินสดด้วยโอ้โหงานเข้าเลย
เพราะว่า
นั้นเดี๋ยวผมต้องไปกดนะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เธอโอนให้ป้าเจ็ดหมื่นแล้วเอาเงินสดห้าหมื่น
คุณป้าเขาบอกว่าขอเป็นเงินสดส่วนหนึ่งแล้วเงินโอนส่วนหนึ่งอ่ะคุณป้าถือพระไปก่อนเดี๋ยวโอนตังค์ให้ โอเคอ่ะเข้าแล้วหนึ่งยอดนะฮะคุณป้าบอกขอเงินสดอีกห้าหมื่นเดี๋ยวเดินไปกดให้นะฮะ
เดินมาตรงนี้ประตูเข้าด้านนู้นอ่ะจะมีตู้
มาแห่ อ่ะไปเดี๋ยวทีมงานใครก็ได้อยู่กับป้าคนหนึ่งเดี๋ยวป้าหนี เอาทีมงานอยู่กับป้าคนหนึ่งเดี๋ยวป้าหนีแล้วเดี๋ยวไปเอาไปกดเงินสดก่อนป้า คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ปกตินะฮะปัจจุบันเวลาเช่าพระนะผมก็จะใช้วิธีการโอนเอานะฮะเนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็ละแวกนี้เนี่ยโควิดค่อนข้างระบาดนะฮะ ก็การจ่ายเงินสดก็จะน้อยลงนะครับแต่คุณป้าท่านนี้นะฮะท่านก็อยากได้เงินสดส่วนหนึ่ง แล้วก็อยากได้ เงินโอนส่วนหนึ่งนะผมเลยต้องมากดเงินเพิ่มนะฮะเอาใจเจ้าของพระนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะก็ส่งมาได้นะครับผมยินดีรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นพระบูชาหรือเป็นพระเครื่องได้หมดนะฮะห้าหมื่นบาทนะฮะเดี๋ยวไปให้คุณป้าครับไป ตามเลย โอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะกดเงินมาเพิ่มแล้วนะครับให้คุณป้านะฮะ อีกห้าหมื่นบาทนะฮะ เมื่อกี้โอนไปโอนไปเจ็ดหมื่นให้อีกห้าหมื่นนะฮะก็จะเป็นยอด หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับให้คุณป้าไปรักษาหัวเข่ารักษาขานะฮะขอบคุณมากครับคุณป้าครับอ่าเดี๋ยวระหว่างที่รอคุณป้านับเงินนะฮะ อ่าแล้วพระผมไปไหนอ่ะ อ๋อโอเคครับคุณป้าขออนุญาตครับแม่ วันนี้นะครับเดินทางตามหาพระแท้ได้ทั้งพระนะฮะแล้วยังได้บุญอีกต่างหากได้นำเงินช่วยคุณป้านะครับเอาไปรักษาขานะฮะ ก็ใครที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับก็สามารถส่งรูปมาที่ ไลน์ แอส ไอ เอ็ม หัตถ์เทพนะฮะผมก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะขอบคุณคุณป้ามากครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้คุณป้าขาหายเร็วๆนะฮะเฮงๆรวยๆนะครับคุณป้าครับสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับโอเคครับเรียบร้อยนะฮะ ภารกิจตามหาพระแท้เราวันนี้ก็จบลงแล้วนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ